สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำหอยดองนะคะ นี่เอาไว้ใส่ส้มตำก็ได้ หรือว่าใส่ยำหอยดองก็ได้ค่ะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเนื้อหอยแมลงภู่นะคะ ต้องใช้แมลงภู่สดนะคะ แกะเนื้อออกนะคะ อย่าให้เละนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็จะมาใส่กับ เกลือนะคะ ใช้เกลือเม็ดดีที่สุดนะคะ ก็ เคล้าให้เข้ากันเบาๆ ทั่วๆ นะคะ ใช้เกลือ เม็ดที่ สะอาดนะคะ ถ้าอยากให้สะอาดก็เอาไปล้างน้ำ แล้วก็ เอาไป คั่วให้แห้งก็ได้นะคะ อันนี้มีฝอยมันติดมา ต้องดูดีๆนะคะ เผื่อเดี๋ยวมีฝอยมีเศษ อะไรติดมา โอเค ก็แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ขวดแก้วไว้ นี่นะคะ ขวดแก้ว เอาหอยใส่ไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะดองไว้นะคะ ประมาณ7วัน พอ7วันแล้วเราก็จะเอาออกมาใส่ น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ปิดฝา ค่ะ ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ ได้7วันมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา ดองหอยไว้ได้สักประมาณ1อาทิตย์นะคะ เคล้าเกลือนะคะ ปิดฝาเก็บไว้1อาทิตย์นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็นี่นะคะ น้ำมะขามเปียก มันจะผสมน้ำตาลนิดนึงนะคะ ให้เขามี หวานนิดเดียวนะคะ หรือใครจะใช้น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ใช้น้ำส้มสายชูก็ได้ แต่ว่าแบบว่ามะขามนะคะ อร่อยกว่านะคะ ก็ผสม แล้วก็จะตักใส่ไปในหอยดองนะคะ ค่ะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ลงไปนะคะ ก็หมัก ก็คนนิดนึง แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ อีกประมาณ2วันนะคะ ก็จะมาเปิดนะคะ เราก็จะได้หอยดองแล้วค่ะ เดี๋ยวแบบปิดฝาทิ้งไว้นะคะ อีก2วันมาดูค่ะ ค่ะหอยดองที่เรา ทำกันนะคะ ก็ถึงเวลาเปิดแล้วนะคะ แหม่มก็ดองเกลือไว้7วันใช่ไหมคะ แล้วก็ มาใส่มะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ดองไว้อีก2วันนะคะ ถ้าอากาศหนาวนี่เขาจะเป็นช้านิดนึง เดี๋ยวแหม่มจะเทให้ดูนะคะว่าสีสันเขาเป็นยังไง โอ้ <laughs> กระเด็นเลย เนี่ยค่ะหอยดอง ถ้าอยากจะให้สีสวยๆเหมือนที่ตลาดเนี่ย ออกส้มๆใช่ไหมคะ เขาก็จะใส่สีกันเนาะ แต่เราไม่ได้ใส่สีอะค่ะ ก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวแหม่มก็จะเอาไป ตำมะละกอแล้วค่ะ ใส่เป็นมะละกอหอยดอง